ตัวแทนจากกลุ่มที่ 5 ไทยบางแก้ว ตัวแทนจากกลุ่มที่ 6 บีเกิล ตัวแทนจากกลุ่มที่ 8 American Cocker Spaniel ในรอบต่อไปนะครับจะเป็นรอบ Best Puppy in Show นะครับ งาน Orbit ที่ 3 ตัวแทนจากกลุ่มที่ 1 Well Corgi ตัวแทนจากกลุ่มที่ 3 Royal Fox Terrier ตัวแทนจากกลุ่มที่ 5 Pomeranian ตัวแทนจากกลุ่มที่ 8 American Cocker Spaniel และตัวแทนจากกลุ่มที่ 9 นะครับ Chihuahua Long Coat ขอท่านเจ้าของสุนัขที่มีสิทธิ์เข้าชิงในรอบ Best Puppy in Show งาน Orbit ที่ 3 กรุณาเตรียมความพร้อมสุนัขของท่านที่สนามประกวดด้วยครับ
ตบมือลงนะ ว่าลูกจูงไอ้ตบมือลงน้ำ
รางวัล Best Lady in Show งาน Orbit ที่ 3 ได้แก่ ไทยบางแก้วตัวแทนจากกลุ่มที่ 5 ครับ และในตำแหน่ง Reserve Best Lady in Show งาน Orbit ที่ 3 ได้แก่